สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 67 นะครับ วันนี้ก็สายๆนะครับเนาะของวันอาทิตย์นะครับเนาะวันพักผ่อนของใครหลายคน ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้ FC ที่เป็นคอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะหลังจากศึกใหญ่ศึกเงินแสนผ่านไปนะครับเนาะที่หลายคนหมายมั่นปั้นมือ รอคอยศึกใหญ่นะครับเนาะผ่านไปแล้วหมาดๆนะครับเนาะยังอุ่นๆยังเปียกๆอยู่เลย หลายคนก็สมหวังครับเนาะหลายคนก็ผิดหวัง ใครสมหวังก็ดีใจด้วยนะครับใครสมหวัง ส่วนใครผิดหวังก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมบ่าวสารคามก็คนหนึ่งครับเนาะผิดหวังรัฐบาลไทยนะครับเฉียดไปเฉียดมานะครับเนาะให้73ก็พี่เขาออก83ซะไม่มีโชคซะเลยให้83ให้73 93นะครับพี่เขาไปออก83ก็ไม่เป็นไรครับหลบได้หลบไปนะครับเนาะหลบวันงวดไหนหลบไปได้ก็โดนของเราเต็มๆสักงวดแน่นอนไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะตอนนี้มาศึกเล็กก่อนนะครับเนาะศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันค่าเวลาไปก่อนเหมือนเดิมบางคนก็รัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับเนาะก็รอไปอีก2 อาทิตย์โดยประมาณนะครับเนาะสองประมาณส่วนบ่าวสารคามได้หมดนะครับฮานอยลาวไทยได้หมดครับเนาะคนชอบเสี่ยงโชคบางคนก็ฮานอยอย่างเดียวบางคนก็ลาวอย่างเดียวก็ประมาณนี้ส่วนจุดนี้เป็นของฮานอยนะครับฮานอยของวันที่ 17 พฤศจิกายนปี 67 นะครับก็วันนี้ไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเช่นเคยก็คลิปมาชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิมท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆลมพัดเย็นๆนะครับเจริญหูเจริญตาครับเนาะจะได้ไม่เบื่อเหมือนเช่นเคยนะครับถือว่ามาเทียบกันในแนวทางผู้เล่นในตัวเหมือนเดิมแนวทางก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปนะครับเนาะถ้าชอบค่อยลงทุนนะครับไม่จะประข้ามไปก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิมก่อนอื่นดูผลเมื่อวานนะครับฮานอยเมื่อวานไม่ได้อัดคลิปนะครับเนาะเมื่อวานไม่ได้อัดคลิปแต่ลงในช่องชุมชนให้นะครับเมื่อวานผลเมื่อวานครับเนาะรอบ5 โมง2ตัวล่าง4 5 3ตัวก็808นะครับ45กับ808 45เราไม่มีนะครับเมื่อวาน มีแต่5665นะครับเนาะ45ไม่มี08เราก็ไม่มีนะครับ808เรามีแต่06 05นะครับเนาะ0ก็จริงแต่เป็น06มาที่รอบ6โมงนะครับ2ตัวล่าง90 3ตัวบนก็592นะครับ90กับ592 90ของเราไม่มีนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเนาะเราเป็น60แทนอย่างที่บอกนะครับเนาะ ปีเขา80 90เราก็60นะครับ92เราก็ไม่มีนะครับ92ไม่มี9ไม่มีสักตัว2ก็ไม่มีสักตัวนะครับเราห่างไกลความเจริญมากเมื่อวาน มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ2ตัวล่างก็57 3ตัวบนก็203นะครับ57ก็203 57เราไม่มีนะครับ203ก็เหมือนกันนะครับเนาะ203เราให้0440 0110นะครับเนาะพี่เขาออก03เฉยเลย วันไม่มีโชคนะครับเนาะไม่มีโชคทั้งน้อยทั้ง น้อยทั้งไทยเลยครับเมื่อวาน เจ็บตัวนะครับเมื่อวาน ก็วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับเมื่อวานวันนี้ลุ้นกันใหม่ วันไม่ได้ลงคลิปให้นะครับเนาะแต่ลงช่องชุมชนนะครับเนาะลงช่องชุมชน น่าจะมีคนเห็นนะครับเนาะ กดติดตามไม่เห็นแน่นอนนะครับกดติดตามเมื่อวานไม่มีเวลาอัดคลิปครับเนาะ ไอด้วยเนาะไอไม่ค่อยมีเสียงด้วย พูดไปแป๊บก็ไอไม่รู้เป็นไรแต่ช่วงเย็นก็พอ ว่างก็ลองพูดดูก็พอพูดได้ก็เลยพูดนะครับเนาะ ก็ วันนี้ก็ใครสะดวกจดไว้นะครับเนาะใครสะดวกจดสะดวกแคปก็เราแคปเหมือนเดิมนะครับสำหรับ แนวทางฮานอยวันศุกร์นะครับเนาะ วันอาทิตย์ครับเนาะพูดผิดวันอาทิตย์ วันนี้เด่น0เด่น5นะครับ เมื่อวานเด่น6เด่น1วันนี้เด่น0เด่น5จับคู่นะครับ02 04 05 42 43 52 53 54ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น0เด่น5จับคู่02 04 05 42 43 52 53 54นะครับ8คู่ ก็ให้เน้นไปที่04 05 54 04 05 54เน้นให้3คู่นะครับเนาะสำหรับฮานอยวันนี้ ก็มาที่ชุด3ตัวนะครับมีลุ้น4ชุดเหมือนเดิม ก็มี204 205 254 243นะครับ 4 ชุดนะครับเนาะชุด 3 ตัว ก็ให้เน้นไปที่ 204 205 แล้วก็ 254 นะครับเน้นใน 3 ชุดนี้ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับเนาะ วันที่ 17 พฤศจิกายนปี 67 วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันพักผ่อนของใครหลายคนนะครับเนาะ ลุ้นที่บ้านเลยเมื่อวานลุ้นรัฐบาลไทยเสร็จวันนี้ลุ้นฮานอยต่อนะครับ รัฐบาลไทยก็รอไปก่อนครับเนาะประมาณ 2 อาทิตย์โดยประมาณ หลายคนก็หมายมั่นปั้นมืออยากเอาคืนนะครับเนาะ อุตส่าห์เลงไว้อย่างดีนะครับเนาะเลงไว้อย่างดี ไปออกตัวที่ผิดความคาดหมายนะครับเนาะ ส่วนตัวบ่าวสารคาม รัฐบาลไทยเมื่อวาน บนนะครับบนออกความผิดความคาดหมายมากล่างไม่เป็นไรครับเนาะล่างก็ พอเป็นไปได้อยู่แต่บนว่าสำคัญว่า ผิดความคาดหมายพอสมควรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ครบถ้วนนะครับแนวทางฮานอยครบถ้วน คนรัฐบาลไทยก็รอไปก่อนนะครับเนาะรออีกนานนะครับ ก็มาลุ้นฮานอยแก้เซ็งครับเนาะ วันนี้คอยจับทางได้ครับเนาะเมื่อวานก็หลุดไปวันนี้คอยจับทางได้ อยู่ที่วันนี้จะจับทางได้ไหมจะแก้มือได้ไหม หรือว่าจะยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งนะครับก็ลุ้นไปด้วยกัน ก็เหมือนเดิมนะครับใครงบน้อยอยากลุ้นกับเขาก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้ วันละ3คู่นะครับเนาะ มี4มี0 4 0 5แล้วก็54นะครับ0 4 0 5 5 4เน้นให้3ชุดนะครับเนาะ3คู่นะครับ3คู่ ชุด2ตัวนะครับเนาะชุด3ตัวก็ชุดเดียวกันนะครับเนาะแค่หลักร้อยมาวางข้างหน้า ก็204 205 254นะครับเนาะหรือใครจะจับวินกันยังไงก็แล้วแต่นะครับเนาะ จับวินกันไฟกันไปไฟกันมาก็แล้วแต่นะครับเนาะ ชุด3ตัวนะครับเนาะก็มี FC ทักมาว่าเขาจับคู่วินกันเขาได้3ตัวอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครทำก็ดีใจด้วยใครฉลาดทำ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ